เลย
ถ้าได้ 9 งวดรถแห่เลยบอกพ่อ
รถแห่มาจอดนี่เลย
ขอ 9 งวดนะครับผม ท่านรองบอกขอ 9 เลยนะครับ
ครับครับ 9 งวดครับ 9 งวดอยู่พอ
8 ตัวแรกนะครับผม
ปู่ทรงมีสีสันเนาะเหมือนนี่
อืม
เครื่องไหวของกินหลาย <laughs> บ้านก็มี
ครบครบเนาะ
ครบเออส่ง
มาปูยาก็มีแล้วใจดีพ้นแล้ววันเนี่ย
ทรงมีสีสันเด้อปู่ย่ามือนี่สันเพิ่น
ยิ้มเปื่อยๆเลยเนาะ
อ่ายิ้มเปื่อยๆแล้วมีสีมีสันเนี่ย
ไม่อย่าว่าหาเด้อ
อ่าเข้าซะจะแม่นที
โอ้โหมากเลยอะ
ใช่โยเลยเด้นี่
คล้ายๆอยู่
หานี่ใช่โยเลยเด้นี่
คล้ายๆอยู่คล้ายๆหาอยู่
เฮ้อ
ครับคล้ายๆห้านี่แหละครับ
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อ
บ่ค่ายแล้วครับของแท้นี่
ของแท้สิ
คันตัวนี้
โอ้ห้า
จังไดล่ะบาดนี้
ของแท้
ขอแบ่งแน่ขอแบ่งแน่
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอันเด้อนะ
แต่ว่ากันตัวเดียวกันมันก็บ่ได้เปลืองเงิน
แมนแมนแมน
เออ
ครับ
โอ้ยอย่าว่าตัวเดียวกันเด้อบาดนี้
ทุ่มมองเดียว
ถูกคือจังคนละหมองอยู่นะ ถูกไปถูกมันอยู่นะบัดนี้
แม่นอยู่
โรงงานปั๊มมา
เออ
ตัวเดียวกัน
ห้าครับ แน่นอน
หาไอ้รีบ่
ห้า
ครับห้าห้าครับห้าห้าห้า
ตัวใดก็ครับ
แปดห้าครับผมแปด
ห้า
ถ้าว่า
รูปปั้นก็แปดห้า
เฮ้ย
เอ้าตรงกัน
โอ้ขนลุกเลย
อืมนั่นๆๆเห็นไหมครับเนี่ย
เอาขนลุกอีหลีได้อพี่น้องเบิ่งได้อพุ่นน่ะ
อย่าเฝ้า
ครับครับครับแมนแมนแมนเดียวเอา
รอรุ่นกัน
รอลุ้นรอลุ้น
แปดห้าแล้วครับ
ห้าครับ
ห้า
ครับครับ
ช็อตต่อช็อตเลยนะครับ วันนี้
บ่ได้ตัดได้อพี่น้อง
ไม่ได้ตัดต่อเลย
โอ้ฮ้อนนี่ใจให้แตน
ถูกกะถูกกะถูกไผถูกมันเนาะ
ครับ
เอ้ยสิมาจุดตัวเดียวกันแท้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวออกเบิดก่อนจะปาก
บ่อยาก
โดน
มันหลายอย่างเด้เอาตัวเดียวเลย
ก็จะท้าใกล้ๆกันเพิ่นออกมากันเลยใช่มันหมด
รุ่นเลขปูอยู่ไปได้น้ำยาตะเคียนน่ะแปดห้าเก้า
ครับ
ได้น้ำยาตะเคียนน่ะแปดห้าเก้ามาบอกปูยังมาแปด
ครับแม่
อย่าว่าเลข
โอ้วันนี้มาเจอ FC ด้วยวันนี้
แต่คันซื้อมือนี่ซื้อบ่ได้
แปดห้าแล้วนะครับผมแปดห้านี่แปดห้านะครับ ถ้าแปดห้าเก้านี่
มันมันเมาคือยังมันขึ้น
เต็มคาราเบล
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
มันตัวเดียวกันหนูบ่ปากหนูซื้อเก้าแปดหนูก็บ่ปากเลขใหญ่ๆนะหนูก็ได้เก้าแปด
ท่านนี่เลยร้องท่านร้องไปทาง
ตัวที่สามมาหรือยังครับ ท่านรองครับ
กำลังมาครับ ไม่เก้าก็ศูนย์แล้ว
ไม่เก้าก็ศูนย์
ครับ
โอ้ยมันลุ้นกัน
เป็นหกบ่พ่อหก
โอ้ยไก่มัน
มันเป็นขาดเครื่องคือ
เอ้าคือขาดเครื่องเข้าไป
เป็นขาดเครื่อง
ขาดเครื่องเข้าไปพอมันอ่ะ
ขาดเครื่องสิเป็นหกได้บาท
โอ้มันเป็นจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ว่าเสกศูนย์ค่ะบ่
ขาดเครื่องเด้
มันเป็นขาดเครื่องคือเลขแปดงวด
นะมันเป็นปัญหาอยู่นี่
เออ
เป็นงวดที่แล้วนี่
ที่พอก็บ่ให้ชัดๆแท้บ่ได้ไหม
จะเป็นปัญหาอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะ
อืมงวดที่แล้วก็ตัวหนังสือขาด
อืม
บ่ชัดต้องไปเบิ่งโชคไฟโชคมันเนาะเนาะพ่อเนาะคันว่าตัวขาดนี่มันสำคัญ
แม่น เออจังที่ละจังที่ละมันสำคัญ
สำคัญตัวขาด
มันสำคัญผู้ใดที่เดาเราถึกนะ
มันสิ
เดาใจเราถึกคนเถอะมีตอนนั้นแหละโอ้เว่าคนหัวลุกเลย
งวดที่แล้วก็เป็นจังซี่เด้
แม่น
คือเลขแปดคือเลขสามบ่
แม่นนั่นล่ะแม่นนั่นล่ะ
แต่ว่า
ว่ามันจะเป็นแปดห้าเจ็ดบ่
ใกล้ๆมันจะลงมาที่ละ
อ่า
หัวมา
หัวเรามันสุดมันสุดอ่ะ
ลักษณะนั้น
อ่าเออ
เอาคันคันเป็นสั้นบ่เป็นเก้ากับหกซั่นว่าน่ะ
เนี่ยแหละเป็นลักษณะนี้นะ
เออมันบ่เป็นเก้ากับหกเด้อบัด
เดี๋ยวเด้อพ่อหนูเขาเบิ่ง
เดี๋ยวให้สุดก่อน
เดี๋ยวให้มันสุดก่อน
อ่า
อืม
บ่เก้ากับหกแล้วเป็นแบบนั้นน่ะ
หนูเบิ่ง
อืม
โอ้หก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 
เออหกบ่เก้ากับหกมันเถอะมันเป็นนั่นน่ะเพิ่นให้บ่ยากดอกกันว่าซั่นน่ะบ่เก้ากับหก
ว่าเออคล้ายๆ
บ่บ่คือเลขเก้า
บ่เห็นบ่ชัด
บ่คือ
บ่ต้องมาเบิ่งใกล้ๆบ่แม่นเลขเก้าเลยเด้
เอาตาเบิ่งซับจังค่อยตา
บ่แม่นเลขเก้า
เอาจังค่อยนั่งเบิ่งดีๆเอานั่งเบิ่งทีละคนเนาะบัดนี้
ไม่เลขสองเหรอครับ
บ่บ่เก้าบ่หกแม่น
เอาเดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับ
ตาผู้ใดดีก็ได้เท่าแล้วเนาะ
อ๋อ
ให้เขาเบิ่งเอาบ่ตี
เออตาผู้ใดดีก็ได้เท่าแล้วเนาะ
อืมตัวไหนล่ะทีเนี้ย
แม่นแม่น
เอา FC ครับ
ตีเอาว่าตัว
เราให้แล้วล่ะ
จะเป็น
แต่ว่า
เพราะว่า
ชัดๆน่ะคือแปดห้าละล่ะ
เราให้แท้ๆแล้วบัดนี้
เออแปดห้า
คักๆคือกันล่ะ
มันซัด
คืองวดก่อนเราเราก็ให้คักๆแล้ว
ไปเบิ่งมัน
อืม
เอาจังซั่นดีกว่าเนาะมันสิบ่ได้คาดดวงกัน ดวงอันสุดท้ายน่ะเบิ่งไผเบิ่งมัน แต่ว่าแปดห้านี่มันซัดแล้วล่ะสองตัวข่อยก็ซื้อไว้แล้วพ่อ
ไปเบิ่งเลยนะ
แปดห้า
เอาเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับผม ว่าจะได้เป็นตัวไหน
เดี๋ยวจังว่าหนูขอเบิ่งตรงๆก่อน
ตัวที่สามน่ะเราเราว่าเต็ม
แปดห้าเก้าครับ
โอ้ท่านรองเห็นเป็นแปดห้าเก้า
ครับผมครับผม
โอ้ท่านรองเห็นเป็นแปดห้าเก้านะครับผม
เดี๋ยวเบิ่งบัดนี้ใส่แว่นเบิ่งหรือ
เอาเดี๋ยวจะไปดูนะครับ
เอาเบิ่งดูผู้ใดไป
ใส่แว่นเบิ่งดูบัดนี้
ไปใส่แว่น
แปดห้าเก้า
ใส่โทรศัพท์ด้วยลมไป
เป็นตัวไหนครับหลายๆคน
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้าโอ้เอาคุณพ่อคุณพ่อเห็นเป็นตัวไหน
ฮะ
เห็นเป็นตัวไหนครับ
แปดห้าเก้าครับ
แปดห้าเก้า
ครับ
ท่านรองก็แปดห้าเก้าเหรอครับ
ครับผมแปดห้าเก้าครับ
แปดห้าเก้ามี
แปดห้าเก้าครับ
มีแต่คนเห็นแปดห้าเก้านะครับ
ครับครับครับ
แต่ละคน
ครับ
ที่มานะครับที่มาวันนี้
ครับ ครับ
นะครับ เห็นแปดห้าเก้ากันทั้งนั้นเลยนะครับ ที่นางลำปู่นะฮะแปดห้านะครับผม นี่แปดห้าเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูทูบนะ
ให้แล้วครับ เจ้าคุณปู่ให้แล้ว
นี่นะครับผม ก่อนที่จะไปดูทูบนี่แปดห้าเลยนะครับผมอืมชัดเจนเลย นี่นะแปดห้านะครับนี่อืมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับแปดห้านะครับ
อันยิบไปชักมาน้ำแน่
ของเขาเจ้าบ่
เก้าคักๆแล้ว
แปดห้าเก้าคักๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่แปดห้าเก้านะครับสี่คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนะครับว่าเป็นตัวไหน
ล่างก็แปดห้าเก้าได้ยินข่าวอยู่
นะครับ อืม
ใส่